เด็กอายุ 15 ปีเนาะกลืนลำบาก แล้วก็เจ็บคอมา 3 อาทิตย์แล้ว แล้ว 2 วันก่อนนะเจ็บมากขึ้นกว่าเดิมนะ ตอนนี้เริ่มมีไข้แล้ว BP ปกติ เพาปกติหายใจเร็วนิดนึงเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าเจ็บจนแบบอ้าปากไม่ได้เลย มีน้ำลายไหลเยอะผิดปกติ คือน้ำลายไม่ได้นั่นแหละ ก็คือ CT เห็นเป็นตามรูปตรงนี้ นี่ก็คืออันนี้เป็นฟันเนาะ แล้วคอเนี่ยมีอะไรสักอย่างบวมๆเนาะ ถามว่าการรักษาในขั้นตอนแรกคืออะไร การรักษาในขั้นตอนแรกคืออะไร ให้ inhale epinephrine หรือว่า antitoxin prednisolone หรือ I&D incision and drainage เนาะ เรานึกถึงในเรื่องของ peritonsillar abscess นั่นเองนะ จากที่เห็นก็คือเห็นไหมทอนซิลมันบวมจนแบบว่าเบียดลิ้นไก่ตรงนี้เลย ดูจากฟิล์มนี่เห็นไหมเห็นก้อนตรงนี้นี่ฟันเนาะ ถามว่าคืออาการก็คือมีอาการน้ำลายไหลเนาะ เปิดปากไม่ได้เลย แล้วก็เจ็บคอมากนะ CT ก็เจอเป็น peritonsillar abscess เห็นอย่างนี้บวมเลยทำอะไรล่ะ นี่เขาถามว่ารักษายังอะไรใช่ไหม ก็คือแพทย์ก็ทำการ fine needle aspiration หรือกรีดระบายหนองออกนั่นแหละ แล้วก็ค่อยให้ยา 14 วัน ยาปฏิชีวนะที่ใช้ก็คือต้องควบคุมแกมเนี่ย group A beta hemolytic strep group A ตัวนี้เนาะ แล้วก็ anaerobe ในปากเนาะ เป็นเพนิซิลลิน G 2-4 MU IV ทุก 6 หรือ 4 เนาะ ทุก 6 4ถึง6นะ แล้วก็บวกร่วมกับ metronidazole 500 มิลลิกรัมทุก 6 ชั่วโมง หรือจะใช้เป็น co-amoxiclav นะ 1.2 กรัม IV ทุก 6ถึง8เนาะ ถ้าแพ้เพนิซิลลินใช้เป็น clinda 600 แทน รักษาบน 10ถึง14 วัน ถ้าไม่หายเนี่ยก็ควรจะเก็บหนองเอาไปทำ culture เนาะเพื่อหาเชื้อสาเหตุ หาเชื้อสาเหตุแล้วก็จะใช้antibiotic ให้ครอบคลุมเนาะ เออร่วมกับให้antibiotic นานหน่อย หายเป็นซ้ำๆอยู่เรื่อยๆก็ให้พิจารณาทำ tonsillectomy ไปเลยนะอันอื่นที่เราอาจจะสับสนได้อาการกลืนลำบากเจ็บคอ แล้วฟิล์มเห็นว่ามีใหญ่ๆ แบบทอนซิลหนาๆเออมีอันนึงคือ retropharyngeal abscess นั่นเอง กับ peritonsillar abscess ต่างกันยังไง ถ้าเป็น peritonsillar เนี่ย จะเห็นได้ว่ามันจะอยู่ด้านหน้านะเหมือนเนี่ยคือ peritonsillar ถูกไหมถ้าเป็น เป็น retropharyngeal มันจะอยู่ด้านหลังเนี่ย ถ้าเกิดอาการบวมอะ retropharyngeal เนี่ย มันจะอันตราย คือมันสามารถไปบดบังการหายใจหลอดลมของเราได้เลยเนาะ เพราะนั้นอันตรายนะ